สวัสดีค่ะ วันนี้พาน้องมาเดินป่านะคะ วันก่อนได้รับข่าวดีนะคะ ทาง สัตวแพทย์นะคะ ทางคลินิกนะคะ เขาได้ส่งข่าวมาแล้วเนาะว่า ผลเลือดของน้องนะคะ ปกตินะคะ พี่น้องผลเลือดดีมากนะคะ แล้วก็ เราก็เตรียมพร้อมนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางเนาะยังเหลือเอกสารอันเดียวนะคะ ต่อไปเราก็ต้องนัดที่ปศุสัตว์อำเภอค่ะ เพื่อขอใบรับรองจากทางการ แล้วก็มาเซ็นรับด้วยสัตวแพทย์ที่คลินิกนะคะ ว่าน้องหมาสุขภาพดีนะคะ ใบรับรองสุขภาพเนาะ เพื่อที่จะได้เดินทางกลับนะคะ เพราะการเดินทางกลับอย่างที่บอกนะคะ ในคลิปที่แล้ว ก็คือเราจะต้องมีใบรับรองสุขภาพน้องด้วยนะคะ มีหลายคนสงสัยนะคะว่า เอาน้องขึ้นเครื่องบินได้เหรอ ขึ้นได้ค่ะ สำหรับสายการบินไทยนะคะ เราจองเป็นของสายการบินไทยเนาะ เขาจะคิดเป็นเรทนะคะ ระหว่างน้ำ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน การขึ้นเครื่องนะคะ การนำน้องหมาน้องแมวขึ้นเครื่องนะคะ น้ำหนักไม่เกิน 8 กิโลกรัมสามารถขึ้นได้ที่ กับห้องผู้โดยสารได้นะคะ สามารถขึ้นกับห้องผู้โดยสารได้ ส่วนน้ำหนักที่เกิน 8 กิโลกรัมนะคะ น้องต้องอยู่ในที่ท้องเครื่องนะคะ ห้องปรับความดันเนาะ ในท้องเครื่องนะคะ ก็ สำหรับแต่ละสายการบินก็จะราคาต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดกับน้ำหนักหรือว่าขึ้นอยู่กับที่สายการบินเขากำหนดเนาะ แต่ของเราบินกับสายการบินไทย สายการบินไทยนี่ก็ไม่ได้รับทุกเครื่องนะคะ ที่อยู่เมืองไทยอยู่ในภายในประเทศจะไม่ได้รับทุกเครื่อง แต่ว่า ส่วนที่ บินข้ามประเทศนะคะ นานาชาติเนาะเขาก็จะรับ แทบทุกเครื่องนะคะ แต่ก่อนทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะต้องจอง ตั๋วเครื่องบินแล้วก็แจ้งไปที่สายการบินด้วยนะคะ ว่าเราจะนำน้องหมากลับบ้านด้วยเนาะ เขาบอกว่า 48 ชั่วโมงก่อนเดินทางอย่างน้อยเนาะ แต่เราก็จองสายการบินกับ เราจองตั๋วเครื่องบินกับเอเย่นนะคะแล้วเขาก็จัดการเรื่องนี้ให้ด้วยเลยนะคะพร้อมเลยเนาะ ซึ่งเราก็ได้รับคำตอบรับมาแล้วนะคะว่าเครื่องที่เราบิน สามารถนำน้องหมาขึ้นเครื่องได้นะคะแล้วก็ สายการบินไทย เขาก็จะบอกเรทนะคะว่า น้ำหนักไม่เกิน15กิโลกรัมรวมกล่องนะคะรวมกล่องเดินทาง น้ำหนักไม่เกิน15กิโลกรัมราคาเท่านี้ประมาณนี้นะคะแล้วก็ จะเพิ่มระดับขึ้นไปเรื่อยๆสูงสุดถึง40กิโลกรัมนะคะ รวมกล่อง แล้วก็จะมีเรทที่ หลังจาก40แล้วเขาก็จะเอาน้ำหนักขั้นแรกมาบวกกับ ไอ้40กิโลกรัมเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอีกชั้นๆไปนะคะเดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้ดูนะคะ ว่า อะไรยังไงเนาะ แล้วทีนี้ สำหรับการนำขึ้นเครื่องก็จะเป็นกล่องมาตรฐานนะคะ คือจะเป็น กล่องสำหรับขึ้นเครื่องเป็นกล่องมาตรฐานที่ได้รับการ ยอมรับ สำหรับการเดินทางผ่านเครื่องบินโดยตรงเนาะ โอเค แล้ว ส่วนตัวของผู้โดยสารนะคะ เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าน้อง งอแงสามารถมาเรียกเราได้ไหมเขาบอกว่าไอ้ที่โทรถามกับ ตอนที่โทรถามกับ พนักงานสายการบินนะคะเขาบอกว่าคนไทยด้วยกันคุยได้นะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า สถานการณ์จริงจะเป็นยังไงเนาะ เราก็คุยกันได้ แต่เขาบอกว่าเขาสามารถมาเรียก ได้ประมาณนั้น สามารถลงไปดูน้องได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็ห่วงเนาะ ทำไมจะไม่ห่วงล่ะ ก็อยู่ในกล่องเนาะ10 ชั่วโมง และทีนี้สำหรับ ความวิตกกังวลอีกอย่าง ในความเครียด เกิดน้องเป็น อยู่ในกล่องอึดอัดนะคะเขาสเตรสเขาไม่นอนเขาจะโวยวายอะไรอย่างเงี้ย หมอบอกว่าเดี๋ยวจะให้ยากล่อมนิดๆนะคะไม่ใช่ให้ยานอนหลับเนาะ จะเป็นยากล่อมนะคะ อันนี้เป็นการเป็นดุลพินิจของสัตวแพทย์เนาะเพราะว่าเขาบอกว่า ระยะทางไกลนะคะเดินทางจากสายการบิน ไทยนะคะจากฟรังก์เฟิร์ตถึง บ้านเราไกลมาก10 ชั่วโมง แล้วก็จากบ้านไปถึงสนามบินอีกอะไรอย่างเงี้ยมันใช้เวลานานเนาะอยู่ในกล่องอึดอัดแล้วก็สเตรส เราก็จะต้อง ให้ยากล่อมนิดๆนะคะ แล้วก็ โอ้โห ฝนตกแป๊บเดียว ฝนตกวันเดียวมีน้ำขังนะคะ เล่นน้ำเลยค่ะเด็กๆ <laughs> โอเค เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรให้ฟังเนาะ ก็แค่แจ้งข่าวดีว่าผลตรวจเลือดผ่านแล้วนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกในคลิปที่แล้วนะคะ พี่น้องใบรับรองแพทย์นะคะ มีอายุไม่เกิน 10 วันเนาะ เราก็จะต้องประมาณอาทิตย์หน้าเราต้องมีใบนัดจากหมอแล้วค่ะ จากปศุสัตว์แล้วนะคะ ต้องได้ใบแล้วนะคะ เนาะ ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ <laughs> ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ <laughs> โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ